ย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีก่อน ผมกับเพื่อนอีกสองคน คือเบนและมิว ช่วยกันปั้นธุรกิจขายของออนไลน์จากศูนย์ เริ่มจากตลาดนัดสู่ยอดขายหลักแสนต่อเดือน เราสามคนเหมือนครอบครัว แต่ผมมักสังเกตว่าเบนชอบใช้เงินฟุ่มเฟือยผิดปกติ ทั้งที่เงินปันผลจากบริษัทไม่ได้เยอะขนาดนั้น ผมถามเล่นๆว่าไปทำอะไรมา เบนก็ตอบแค่ว่า ดวงดีกำไรดี ขายของข้างนอกด้วย เราไม่เคยทะเลาะกัน แต่หลังจากนั้นไม่นาน ยอดเงินในบัญชีธุรกิจเริ่มไม่ตรงกับยอดขาย มีเงินหายไปเรื่อยๆ ไม่มีใครรู้ว่าไปไหน สุดท้ายเงินไม่พอหมุนสินค้าใหม่ พวกเราจึงตัดสินใจปิดกิจการในที่สุด เราใช้ชีวิตต่อ มิวไปเปิดคาเฟ่เล็กๆ ใกล้มหาลัย ผมเริ่มจับธุรกิจเสื้อผ้าทางออนไลน์อีกครั้งด้วยตัวคนเดียว ส่วนเบน ผมเห็นเขาลงในโซเชียล ขับรถหรู เที่ยวเมืองนอก ดูเหมือนชีวิตของเขากำลังไปได้สวย ห้า ปีผ่านไป คาเฟ่ของมิวขยายเป็นสามสาขา เสื้อผ้าของผมกลายเป็นแบรนด์ดังในหมู่วัยรุ่น เรามีบ้าน มีรถ มีทีมงาน ใช้ชีวิตแบบที่ไม่เคยคิดว่าจะถึงฝันขนาดนี้ ส่วนเบน เขาหายจากวงการไปเงียบๆ วันหนึ่ง ขณะเดินกลับจากกินข้าว ผมเจอชายคนหนึ่งนั่งอยู่ริมฟุตบาท เหมือนคนเร่ร่อน ตอนแรกผมเดินผ่านไป แต่จู่ๆ เขาเงยหน้าขึ้นแล้วสบตาผม ผมตกใจหยุดทันที เพราะชายคนนั้นเขาคือเบน เรานั่งคุยกันที่ข้างถนน ท่ามกลางเสียงรถผ่าน ผมถามเขาเบาๆว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมาอยู่สภาพแบบนี้ได้ เบนเงียบไปนาน ก่อนที่เขาจะเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่เราแยกย้ายกันไป ไม่นาน เบนตัดสินใจเริ่มธุรกิจใหม่กับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง แต่เพื่อนร่วมทีมหายไปพร้อมเงินทุนก้อนใหญ่ ของทุกอย่างที่มีก็โดนยึดหมด จนไม่เหลืออะไร และสุดท้ายเขาก็สารภาพว่า เขาเคยโกงเงินจากธุรกิจหลายรอบ เริ่มจากพวกเราและก็อีกหลายเจ้า เบนร้องไห้และกราบขอโทษกับสิ่งที่เคยได้ทำไป ผมฟังเงียบๆไม่พูดอะไร ไม่มีคำตำหนิอะไรเขาทั้งนั้น เพราะสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ เขาคงได้รับกรรมจากการกระทำทั้งหมดแล้ว